สวัสดีครับวันนี้ก็มีพระเครื่องแห่งเมืองสองแควที่มีพุทธคุณทางด้านสายเหนียวที่คนในพื้นที่ให้ความเคารพบูชากันอย่างมากมาแนะนำกันนะครับ นั่นก็คือหลวงพ่อดำแห่งวัดบางพยอมซึ่งหลวงพ่อดำนี้จัดว่าเป็นพระคู่บ้านคู่เมืองในปริมณฑลของพระพุทธชินราชอีกองค์หนึ่งที่มีความศักดิ์สิทธิ์มากนะครับ โดยวันนี้ผมขอแนะนำนะครับเหรียญหลวงพ่อดำปี 2516 ซึ่งจัดสร้างในพิธีวางศิลาฤกษ์หอสวดมนต์นะครับ โดยเหรียญหลวงพ่อดำ
ใจ ยังไม่คลายยังไม่สายมาคิดรักกันใหม่
นี้นะครับได้จัดสร้าง 3 วาระด้วยกัน
ดู ที่ใจของฉัน
โดยการ
ยังรำพันถึงเธอทุกคืนวัน
แบ่งแยกบล็อกนะครับ เป็นเหรียญรุ่น 1 รุ่น 2 รุ่น 3 วันนี้ก็จะเป็น guideline สำหรับผู้ที่จะสะสมเหรียญหลวงพ่อดำ
เฝ้า อธิษฐานเมื่อวันวานจงหวนคืนมาใหม่เธอโอ้เธออยู่แห่งไหน
ในการแยกบล็อกนะครับว่าเหรียญรุ่นไหนเป็นเหรียญรุ่น 1 รุ่น 2 รุ่น 3 นะครับ เพื่อจะได้
ได้โปรดจงเห็นใจชุบชีวา
เป็นการส่งเสริมนะครับ ให้ หลวงพ่อดำเราเป็นที่รู้จักกันแล้วก็ได้รับความนิยมกันมากขึ้นนะครับ
ก่
โดยเหรียญหลวงพ่อีดำรุ่น
อนเคยม
1 นะครับ
สัมพันธ์
จะลมดำ
เด
จะมีการลมดำของเหรียญนะครับ
ี๋ยวนี้มัน เลือนลา
พระพักตร์ จะ
ใจ
หันไปทางด้านซ้ายนะครับ
ก็ยิ่งอ้างว้าง
พระพักตร์จะยิ้ม นะครับ พระพักตร์จะยิ้ม
เฝ้าคอย
เส้นตัวหนังสือนี้จะคมชัดนะครับ
อธิษฐาน
เนี่ยครับจะคมชัด
ใจยังหลอกหลอนห่วงอาวรณ์มองเห็นภาพของเธอ
ส่วนด้านหลัง
นอนยามค่ำคืนก็เพ้อจำต้องนอนละเมอคิดถึงเธอ
เส้นตัวหนังสือเห็นไหมครับคมชัดหมด จุดสังเกตเหรียญรุ่นหนึ่งก็คือ หางตัวอุตัวนี้ครับยังจะมีความคมชัดอยู่นะครับ คมชัดอยู่ จะสูงกว่าเขา เราไล่ระดับมานะครับหางตัวที่1ที่2ที่3นี่จะสูงกว่าเขาเลยครับ สำหรับ เส้น ขนแมวตรงนี้นะครับจะขึ้นแผ่วๆจะมีความคมชัด ซึ่งเหรียญรุ่น1 และเหรียญรุ่น 2 นี้
ใจ ยังไม่คลายยังไม่สายมาคิดรักกันใหม่
ใช้บล็อกเดียวกันนะครับ เดี๋ยวเรามาเปรียบเทียบู
ด ที่ใจของฉัน
ให้ดูนะครับ
ยังรำพันถึงเธอทุกคืนวัน
เหรียญรุ่น
เฝ้าอธิษฐานเมื่อวันวานจงหวนคืนมาใหม่เธอโอ้เธออยู่แห่งไหน
1และเหรียญรุ่น 2 ใช้บล็อกเดียวกันด้านหน้านี้เหมือนกันหมดครับ
ได้โปรดจงเห็นใจชุบชีวา
ด้านหน้านี้ เป็นบล็อกเดิมนะครับ
ก่อนเคยมี สัมพันธ์ เดียวนี้มัน
ตัวหนังสือคมชัดเหมือนกันครับ
เลือนลา
ใบหน้า เอียงทางด้านซ้ายมือเรานะครับ
ใจ ก็ยิ่งอ้างว้าง
พระพักตร์จะยิ้มนะครับ
เฝ้าคอย
ซึ่งเหมือนกับเหรียญรุ่นแรก
อธิษฐาน
เหมือนกับเหรียญรุ่นแรกทั้งหมดเลียครับ
ก่อนเคยม สัมพันธ์
เพราะใช้บล็อกเดียวกัน ต่างกันตรงที่ว่าเหรียญรุ่น 2 นี้ไม่ลมดำนะครับ
เดียวนี้มัน เลือนลา ใจก็ยิ่งอ้างว้าง
ทีนี้เรามาดู <coughs> ทางด้านหลังเหรียญ
เฝ้า
นะครับผม
คอย
ค่อยๆเทียบให้ดูนะครับ
อธิษฐาน
เหรียญรุ่น1เหรียญรุ่น2
ใจ ก็ยิ่งอ้างว้าง เฝ้า
เหรียญรุ่น 1จุดสังเกตนะฮะที่ผมบอกว่าหาง
คอย อธิษฐาน
ยันอุตัวนี้จะสูงขึ้นนะครับ อันนี้ผมคิดว่าน่าจะเป็นจากการชำรุดของบล็อกนะครับ หางตัวนี้จะหายไปนะฮะสำหรับเหรียญรุ่นที่2เหรียญรุ่น2นะครับ หางจะหายไป 1 2 3นี่เสมอกันหมดเลยครับ แต่ถ้าเหรียญรุ่น1นี้จะไล่ระดับขึ้นมานะครับ สำหรับเส้นขนแมวตรงนี้เหรียญรุ่น2ก็ยังมีขึ้นแผ่วๆนะครับ จุดสังเกตที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คือทางด้านขอบเหรียญนะครับ
ใจ ยังไม่คลายยังไม่สายมาคิดรักกันใหม่
เหรียญรุ่น1 นี้จะไม่มีคลื่นนะครับไม่มีการขยับของบล็อก
ดูที่ใจของฉันยังรำพันถึงเธอทุกคืนวัน
ส่วนเหรียญรุ่น 2นี้จะมี การขยับของบล็อกนะครับ
เฝ้า
การขยื่น
อธิษฐานเมื่อวันวานจงหวนคืนมาใหม่เธออ้อเธออยู่แห่งไหน
ฮะจะเป็นคลื่นเลยครับเนี่ยฮะ สังเกตตรงนี้ได้เลยนะครับ เหรียญรุ่น 2จะมีการขยับ
ได้โปรดจงเห็นใจชุบช
นะครับ แล้วเหรียญรุ่น1และเหรียญรุ่น2นี้ความหนานะครับ
ี
เรามาเทียบความหนากัน
ก่อนเคยมีสัมพันธ์ เดียวนี้มันเลือนลา
เหรียญรุ่น
ใจ
2 จะมีความหนากว่าเหรียญรุ่น 1 นะครับ
ก็ยิ่งอ้างว้าง
เห็นไหมครับ
เฝ้าคอยอธิษฐาน
เหรียญรุ่น1จะบางกว่านะฮะเห็นได้ชัดเจนนะครับ
ใจยังหลอกหลอนห่วงอาวรณ์มองเห็นภาพของเธอ
ก็ แยกง่ายๆครับเหรียญรุ่น1 เหรียญรุ่น 2ด้านหน้านี้ไม่ต้องไปดูเลยครับเหมือนกันเลยครับ
นอนยามค่ำคืนก็เพ้อ
เรามาดูด้านหลังกับความหนานะครับ
จำต้องนอนละเมอคิดถึง
ทีนี้เรามาดูเหรียญรุ่น3นะครับ ที่แยกบล็อกเป็นเหรียญรุ่น3เหรียญรุ่น3นี้เป็นการจัดสร้างบล็อกขึ้นมาใหม่นะครับ ทั้งด้านหน้าและด้านหลัง ตัวหนังสือนะครับสังเกตตัวหนังสือ รุ่น3ตัวหนังสือจะหนากว่านะครับ หนากว่าเหรียญรุ่น1และเหรียญรุ่น2นะครับซึ่งมีความคมมากกว่าของตัวหนังสือ ครับเห็นไหมฮะจะหนากว่าชัดเจน
ใจ
พระพักต
ยังไม่คลายยังไม่สายมาคิดรักกันใหม่
ร์ ของหลวงพ่อ จะหันไป ทางด้านซ้ายูมือ
ด ที่ใจของฉัน
ขวามือเรานะครับทางด้านซ้ายมือหลวงพ่อนะครับ
ยังรำพันถึงเธอทุกคืนวัน
ครับ นะฮะ
เฝ้า
ปากก็เป็น2ชั้นนะฮะ
อธิษฐานเมื่อวันวานจงหวนคืนมาใหม่
เห็นชัดๆเลยครับ
เธอโอ้เธออยู่แห่งไหน
ซึ่งสังเกตได้ง่ายๆเลยครับจากตัวหนังสือ
ได้โปรดจงเห็นใจชุบชีวา
พระพักก็จะหันไปทางคนละด้านนะครับ ซึ่งต่างจากเหรียญรุ่น1และรุ่น2
ก่อนเคยมีสัมพันธ์
ด้านหลังก็เป็นการแกะบล็อกใหม่ครับ
เดี๋ยวนี้มัน
เส้นขนแมวพวกนี้จะไม่มีแล้วนะครับ
เลือนลาง
อันนี้ความคมของ
ใจ
ตัวยันก็
ก็ยิ่งอ้างว้าง
จะหนากว่า ครับ
เฝ้าคอยอธิษฐาน
ดูง่ายๆครับแยกบล็อกได้เลยครับเหรียญรุ่น1รุ่น 2 รุ่น
ก่อนเคยมี
3 ก็คิดว่า
สัมพันธ์
คลิปนี้น่าจะมีประโยชน์
นี้มัน
บ้างนะครับไม่มากก็น้อยสำหรับผู้ที่
เลือนลา ใจ
อยากสะสม
ก็ยิ่งอ้างว้าง
เหรียญหลวงพ่อดำวัดบางพยอมนะครับซึ่งตอนนี้เหรียญเก๊ผมยังไม่เคยเห็นนะครับ
เฝ้าคอย อธิษฐาน
ก็น่าจะสะสมได้อย่างสบายใจ
ใจ
เพราะว่ายังไม่เคยเห็นนะครับเหรียญเก๊
ก็ยิ่งอ้างว้าง เฝ้า
ถือว่าเป็นพระ
คอย
ที่ราคายังหลักร้อยนะครับตอนนี้
อธิษฐาน
พระหลักร้อยพุทธคุณหลักล้านนะครับยังไงก็ฝากเหรียญ หลวงพ่อวัดบางพยอมไว้ ด้วยนะครับ พระดีแห่งเมืองสองแคว สวัสดีครับ